จ้า
ดีจ้า
ซี ปะซี จ้า
ป๊าป๊าจีจ้าโอเคสวัสดีจ้าทุกคน มาอีกแล้วจ้าพี่น้อง เอ่อนี่เป็นคลิปต่อจากคลิปที่สาวแหล่เก็บเห็ดแต่ดำเนาะเพราะว่าสาวแหล่ได้กลับไปฮอดบ้านกินข้าวกินน้ำแล้วสาวแหล่ก็เลย ตัดขาเสร็จก็เลยมาอีกจ้าพี่น้องโอ้ยยุ่ง มาหาเก็บเห็ดอีกแล้วตอนนี้ก็พ่ออีกแล้วพี่น้องพ่อเห็ดมันปูสีเหลืองแล้ว แต่ว่าเห็ดแต่ดำนะสาวแหล่ท่านได้ย่างหาอยู่เนาะหัวแต่เขามากกับพ่อเห็ดมันปูสีเหลืองแล้วเก็บด้วยพี่น้อง สำหรับพ่อน้องเอนะ พี่น้อง ฝนตกเขาเล็กขึ้นดีเนาะ มานมานมาน ที่พ่อก้อนหมูเป็นอย่างได้พี่น้องคือว่าเอ่อ ฝนตกติดต่อกันหลายมื้อ คนก็เลยท่านได้พากันมายาง สาแหล่เฝ้ามากกวนก็เลยพ่อพี่น้อง ฝนตกใส่เขาเนาะ อันนี้บลูเบอร์รี่ว่าจะไป เก็บ <laughs> ก็เลยเอาไว้ก่อนพี่น้องเพราะว่า อีกอย่างหนึ่งเนาะคือ ฝน พอแต่สิเศร้าตกมื้อนี้แล้วก็ให้เขาตากแดดให้แห้งจักบึดเกิน พอหน่อยเอ็ดอะเก็บเห็ดมันปู สีเหลืองทัก สุกดีที่สาแหลมากก่อนหมู่พี่น้อง เพราะปลานี่คนเพ่นพ่าน อุ้ยดีดอกใหญ่ อันนี้เบี้ยเห็ดมันปูดำขาสมแล้วจ้ะ แล้วก็ตอนนี้สาแหลก็พ่อเห็ด แตรดำอีกแล้วจ้ะพี่น้องเห็ดแตรดำ กำลังงามเลยพี่น้อง เอาเฮามาเก็บกันจ้ะ อืมดอกน้อยๆอ่อนๆ ซ่าแม่พี่น้องเดี๋ยวซ่าแหละตัดขาอยู่บ้านเนาะเพราะว่าสัวสิมา ตั้งมุมกล้อง สัวสิมาตัดขา เพราะว่ายุงหลายน้ำพี่น้องสเปรย์ฉีดยุงมีอยู่แต่ว่าสาแหล่ฉีดแล้วแพ้ไหม หากสาแหล่ก็เลย บ่ฉีด ดอกน้อยเขาก็หลาย อุ้ยพอเห็ดนางไก่ก็เก็บเด้อพี่น้อง เจอเห็ดนางไก่แล้วก็เก็บ แยกไปต่างหากเลยนางไก่ ค่อยเกิดเลี้ยงกันเป็นแถวสิพี่น้อง เห็ดนางไก่ อุ้ยขา ขายาว โอ้ปล่อยอีกแล้วพี่น้อง เจออีกแล้วแต่ว่านี่บ่มูใหญ่ปานใดแล้วจ้ะ นี่หมู่บ่ใหญ่ปานใด ตอนนี้สาวแหล่ออกมาจากป่าเนี่ยแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่า เอ่อตอนที่สาวแหล่ไปนะ พ้อแต่คนที่เขาเจ้าไปออกกำลังกายแล้วเขาเจ้าก็พ้อเห็ดนำเพิ่นก็เก็บเห็ดนำเห็ด เอ่อแต่ดำนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง สาวแหล่ก็เลย <laughs> ได้หน่อยๆนึง ก็เลยออกมาว่าสิไปเก็บหมากบลูเบอร์รี่จ้ะเดี๋ยวหันกล้องให้เบิ่งเนาะพี่น้องว่าได้หน่อยได้หลาย นี่จ้ะพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้แดดออกนำเนาะเขาเจ้าก็เลยพากันมาย่างออกกำลังกาย เพิ่นก็เลยเก็บเห็ดไปด้วยสาวแหล่เลยได้ได้หน่อย ตอนแรกว่าสิได้ ไปเก็บหมากบลูเบอร์รี่เนาะพี่น้องพ่อน้องเอนาเลยว่ามื้ออื่นค่อยเก็บเอาให้แดดดีกว่านี้มันแห้งจักหน่อยเกินว่าซั่น ค่อยบ่ทำความสะอาดยากสาวแหล่ก็เลยจะมาเก็บเห็ดเลยพี่น้อง อุ้ย เห็ดเผิ่งขาลายมาดอกนะฮักเลยพี่น้อง โอ้ย พี่น้องพ่อน้องเอน่าเห็น เห็ดเผิ่งหวาน สามดอกเลย ป๊าด นี่ แกงอิ่มพี่น้องอุ้ย
Leaf
เนี่ย
Oder?
<laughs> ป้าด
Jeg parkerer på den kan have så.
อู้อันนี้สิได้แต่ขา
Very big.
อันนี้ก็ได้แต่ขาทาไปเลยโอ้ยพี่น้องกำลังมาสิกลับแล้วคุณเป็นสายเลยพูดอะดำๆแม่นเบิดเลยพี่น้องเก็บเก็บเก็บ
All the way here you go.
พอน้องเอ๋น่าเก็บแล้วขึ้นมองถนนยางนี่พี่น้องโอ้ยเขาหัวแต่สิขึ้นดอกน้อยๆซะล่ะโอ้ยหมานอีกแล้วบ่ต้องย่างเข้าไปในป่ายากอยู่ข้างทางเลยอยู่ถนนเลยโอ้ยงามงาม
You see, out here it's much more light now. So I think uh, I need a little bit light.
Yeah.
Yeah.
Yeah, very soon. Mm.
So I think we not will find this shop inside the inside the tight that is tight of trees and light.
เห็ดแตรดำแตรดำ
You take the small ones to work.
Yeah, but this not take. เอฟ ซี บอกซาแล้วว่าพยายามให้พ่อน้องเอนาเว้าออกกล้องนะแล้วค่อยบ่เขินกล้องว่าซั่นเพิ่นบ่อยากออกจ้ะพี่น้องบ่แม่นว่าสาวแหล่บ่บอกเพิ่น
Men ikke den, den er baby.
เดี๋ยวคันทา เพราะว่าก่อนที่สาวแหล่สิถามถึงจะเป็นผัวเมียกันก็สร้าง ก่อนที่สาวแหล่สิทายเพิ่น ถึงจะเป็นผัวเมียเขาก็ต้องถามเพิ่นก่อนเนาะพี่น้อง เบิ่นว่าเขาสิไปทายเพิ่นซุ่มสี่ซุ่มห้าเขาทายแล้วเพิ่น บ่โอเคเขาก็ต้อง ได้ลบออกคือเก่า อันนี้คือปลาใหม่เด้อพี่น้อง เห็ดรวมจ้ะเห็ดรวม <laughs> พ่อน้อยเอน่าบอก กลับกลับได้แล้วว่าซั่น ไปฮับลูกอีกว่าซั่น มื้ออื่นค่อยมาใหม่
But maybe we turn in there and walk a little bit in there and out again.
Ja.
So we not see this.
เออใครอยู่ยังปล่อยเนาะพี่น้อง พรุ่งนี้มาใหม่ มื้ออื่นได้เก็บแท้จ้ะพี่น้องหมากบลูเบอร์รี่ จ้าแหลกก็สิเฝ้าเก็บให้ครบสามทางแล้วค่อยสิมา หาเห็ดต่อเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮับน้องเอลิน่าฝรั่งน้อยอยู่ศูนย์เด็กเล็กแหละจ้า ก่อนจบคลิปนี้ขอฝากทุกท่านกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
จ้า
ดีจ้า
ซี ปซีจ้า
ป๊าป้าเจจ้าโอเค